สวัสดีนะฮะเพื่อนๆนะครับบัง Eik Kingfisher นะฮะตกไม่เก่งแต่ตกทุกอย่างนะครับ วันนี้อยู่ที่ไหนครับไต
พันท้ายนรสิงห์
พันท้ายนรสิงห์นะฮะกับไตกิ่งนะครับผมนี่นะครับไตกิ่งแล้วก็ คุ้นเคยกันตั้งแต่อยู่พัทยานะครับตอนนี้ก็มาอยู่บางขุนเทียนแล้วนะครับวันนี้เราก็ไปกับเรือยามาฮ่านะครับ23 ฟุตนะครับแล้วก็ลำนู้นนะครับลำใหญ่ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆของเราเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้เราก็ทักทายกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ลำนู้นกี่ฟุตนะพี่กิ่ง
29
29นะครับก็น่าจะไปใกล้ๆกันนะครับนี่วันนี้มากับน้องๆนะฮะที่ร้าน นี่นะมากัน3คนมือใหม่เลย <laughs> อะไรนะชื่ออะไรนะ
ฟีนครับ
ฟีนี่
หมัดครับ
วัดนะฮะแล้วก็ใครนะ
ชื่อฮัทครับ
ฮัทนะครับนี่นะครับวันนี้ น้ำแรกนะทุกคนมาตามดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับก็มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะแต่ก็น้องมันลุยนะครับลุยก็ลุยนะฮะ ของในน้ำนะครับผมถ้ารวยก็รวยเลยนะครับไม่รวยก็เละนะครับบอกได้เลยนะครับน้ำแรกนะครับก็สำหรับกุเลานะครับหมายแรกไปไหนเนี่ยก็พอหาได้
ได้ใบกองทิพย์
กองทิพย์
กองทิพย์กองเทียมว่ากันไป
คือเคยรู้ประวัติกองทิพย์ไหมว่าทำไมถึงชื่อกองทิพย์
ก็สายฝนมันหมด
<laughs> เพราะว่า มันอาจจะทิปจริงๆนะฮะทิปเกในที่นี้ก็คือแบบว่าไม่มีปลานะครับมันก็เลยทิปนะครับผมไปเดินทางทุกคนเจอกันกลางอ่าวไปเลย
ทิพย์เลยทิพย์ ไอ้ยะ
ก็ถึงแล้วนะครับผมหมายแรกนะฮะของไตกิ่งนะครับผมวันนี้เราก็เลือกใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะฮะ ตอนนี้ใช้วิงแมนกันหมดเลยครบทุกสีนะครับโดนหลอกขายมานะฮะนี่นะครับมีทั้งหมด3สีนะทุกคนแล้วก็นี้ผมก็ลองใช้เป็นพวกโคก้านะชุดเล็กๆลองดูนะครับเล็กๆน้ำก็15 เมตรนะครับนี่ก็จะเป็นตัวโคก้าแบบมีหน้าจอนะครับลาปล่อยออกแล้วสายก็จะขึ้น ตามดูกันว่าจะได้หรือเปล่า กับเจ้าเหยื่อวิงแมนนะครับ ปล่อย
ไปเลยหย่อนลงไปเลย หมุนเลยลองดู เอาเลยครับหย่อนเลย
จิกสั้นๆนิดเดียวพอกูเราอ่ะ แตะพื้นแล้วยก 2-3 ทีพอ
ไปทันแน่
มาดูกันว่าใครจะได้ตัวแรกนะ น้ำมันไม่ดีนะครับ
นะ น้ำไม่ดีนะ
น้ำมันใช่
น้ำบนน้ำไม่ดีน้ำล่างพอได้
ปลาจะมองเห็นเหยื่อยากหน่อย
อ่ะหัวใหม่อีกทีครับ
เก็บจ้า นี่ไง
โดนอะไรบ้าง
โคตรน่ารักเลย
ปลาสีขน
สีขน สีขนยังซัดวิงแมนเลยทุกคน เฮ้ยโดนอีกแล้ว เอ้ยอยู่เว้ย อยู่ปลาเล็กอ่ะเฮ้ยสาก โดนแล้วฟินโดนแล้ว นี่นะครับ น้องโดนแล้ว ใช่กูเราเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ พลาดเหรอ ยอดนี่วิงแมนเหมือนกัน40 กรัม มือใหม่แต่เหยื่อดีนี่เราใส่เหยื่อเราไง
เหยื่อดีครับ
นี
เหยื่อดีครับ
่ แม่งมาไงวะน่ะลูกอินทรี หูย ลูกอินทรีก็มาทุกคน เป็นไงเฮ้ยถ้ามันอยู่ มันน่าอยู่เป็นฝูงนะนี่สีสลิม เขาเคาะโดน มาแล้วมาแล้ว พอได้เล่นพอได้เล่น ตัวแรกค่อยๆให้สายหย่อนนั่นแหละกอตอนลงกอเร็วเลย เฮียสีเดียวกันด้วยไม่กินของเราเฉยเลย นี่วิงแมนเหมือนกันนะสีเขียวนะครับ40 กรัม พอได้เล่น เอาโดนดิ โดน แบบนี้โดนดิ
เดียวกันหมดแล้วเว้ย
เยี่ย ตัวเดียวกันเลยโอ้ยกเลยลุง ตอนนี้ก็ ย้ายออกมานะครับทางใต้นะครับกลางอ่าวดูสีน้ำ
สมองมา
นี่นะครับช่วงนี้ก็ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำจืดมันลงมาเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ด้านบนสีก็จะออกเป็นเขียวๆหน่อยนะครับนี่ย้ายมาก็มาเจอไตปันนะ ลำหนึ่งนะครับด้านหลัง นู่นนะครับก็พอได้นะครับว่าพอเก็บกุเลาได้แต่เรายังไม่ได้กุเลานะครับได้แต่อีขุดขาด ปลาเนื้อดีกว่าเยอะนะครับไปดูว่าลงใต้มาไม่รู้จะเจอสภาพน้ำแบบนี้ไปถึงตรงไหนนะครับกำลังไล่น้ำอยู่เหมือนกัน ไปสู้ต่อขยันเท่านั้นนะครับ เฮ้ยโดนเว้ยโดนเว้ย นี่มือใหม่โดนแล้ว เคาะแปะหน้าดิน กินนะครับ นี่เราใช้สูตรสำเร็จ กุ้งเป็น มาดูว่าใครจะได้ก่อนกันระหว่างจิกกับหน้าดิน
นี่แน่
นี่แน่ มาแล้ว นี่นะครับวิธีของลุงกิ่งนะครับ สีโอ้โหไซส์ดีด้วยมาเว้ย โอ้ยเกยไซส์ดี ไหนลุงดูหน่อยว้าว
โอ้ย
ดูสิปลาอะไร โอ้ยตาแดง ตาแดง ตาแดงแดกวิงแมนครับทุกคนยูฮู
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
ตายห่าแล้ว
เฮ้ย ใจ
เอออยู่แล้ว อยู่แล้ว
โดนนี่
โอ้มึงดีโอ้โห หมดแล้ว ดูกันอะไรโอ้ยอังเกยเอ้ยนี่ไว้แดงแดงแดง
ไหนป่ะ ไอ้นี่อร่อยทอดอร่อย
โอ้โห
อาริซีเนี่ย
เฮ้ยสุดยอด ไอ้กิ่งโดนอังเกยทุกคน ไม่เข้า เอ้ย ใจอู ใครสนใจบอกได้เด้อ เฮ้ย โอ้โหดูมันพ่นปลาออกมาเลย เย่ อุดมการณ์ อุดมการณ์ อุดมการณ์กินไม่ได้แต่ปลากินได้ครับ โอ้ยสุดยอด ปลาเกงใน
กางเกงใน
โอเคมาตื้อมาเลยเพราะว่า
กางเกง โอ้ยถุงพลาสติก ขึ้นใหม่
โดนทุกคน
อะไรอ่ะเอาอะ
โอ้โหปะการังอย่างรั่วเลย อ๋อปลาเก๋าเว้ยมันอยู่ในปะการังเว้ย เนี่ย เขาไม่ซุกปะการังไง มาทั้งบ้านเลย ก็ บ่าย 3:30นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าทริปนี้กำลังจะจบลงนะฮะผมเพราะว่าเราเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถึงฝั่งก็น่าจะประมาณ 5:30นะครับผมก็สำหรับทริปนะครับต้นน้ำเลยนะครับสำหรับลมแรกนะครับผมที่ออกมานะครับกับไตกิ่งนะครับก็สรุปวันนี้นะครับเหมือนที่บอกนะครับมันเป็นไปได้2อย่างนะครับว่ารวยกับเละนะฮะ อันนี้ก็เป็นอันที่2นะครับเละนะครับผม <laughs> ทุกคนก็พอได้นะครับปลาไม่ได้แบบว่าไอ้นี่มากก็เป็นปลาแบบ เล็กๆนะครับไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆโตเท่าไหร่นะครับก็มาได้ตอนหลังๆนะครับตกกุ้งกันด้วยเลยด้วย หลายๆอย่างนะครับนี่ก็ พอเก็บได้นิดหน่อยนะครับ พอได้ไปกินนะครับผมทุกคนก็ถ้าไงก็เดี๋ยวจะวิ่งเข้าฝั่งแล้วนะครับก็ขอบคุณด้วยไต่กิ่งนี่นะครับ นี่นะครับไต่กิ่งก็อยู่ตอนนี้ก็ มาอยู่กับ ปันนะครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับง่ายก็ฝากไต่กิ่งไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็นี่เลยขอขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับน้องฟิล์ม
ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
เจอกันใหม่ EP หน้านี่นะครับอีก2คนนะเจอกันอย่าเพิ่งถอดใจแล้วกันมือใหม่นะครับนี่นะ
เหยื่อตัดเลย
ถือว่ามาทดสอบทริปแรกผ่านอยู่นะฮะไม่เมาเรือนะครับผมแล้วก็ขยันจิกกันนะครับแค่วันนี้มันไม่ได้เป็นวันของเรานะครับผมก็ต้องไปรอทริปหน้านะครับเดี๋ยวมาตามดูกันว่าทริปหน้าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบคนแล้วกันนะครับว่าไม่เมาเรือละจิกก็ step ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมขาดแค่ปลาอย่างเดียวนะวันนี้ปลาหายากมากนะครับก็เรือหลายๆลำด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับทริปต้นฤดูนะครับผมถ้าไงมีใครมีแบบตรงไหนดีๆอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็บอกได้นะถ้ามีโอกาสผมก็จะไปนะทุกคนเจอกันมัง Eik Kingfisher ตกไม่เก่งก็ตกยากนะครับ บ๊ายบายทุกคน จู๊ฮู้